สวัสดีค่ะเด็กๆห้องอนุบาลสองทับสามนะคะห้องครูออนะคะ วันนี้ครูออจะมาสอนทำโครงงานกล่องดินสอจากไม้ไอติมนะคะให้เดี๋ยวเด็กๆไปดูกันเลยนะคะว่าคุณครูมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆตามมาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะอุปกรณ์อย่างแรกก็คือปืนกาวหรือว่าจะเป็นกาวตาช้างก็ได้นะคะกาวตาช้างหรือปืนกาวสามารถที่จะติดไม้ไอติมได้ดีกว่ากาวลาเท็กซ์นะคะต่ออันที่สองคือไม้ไอติมมีแบบ มีแบบไม่มีสีกับแบบมีสีนะคะแบบไม่มีสีเราจะเอาไว้เป็นฐานของกล่องอเนกประสงค์นะคะอันที่สามคือมีดคัตเตอร์อันที่สี่คือดอกไม้ตกแต่งนะคะไอ้ส่วนดอกไม้ตกแต่งเนี่ยคุณครู นักเรียนถ้านักเรียนไม่มีดอกไม้นักเรียนก็จะวาดรูปสัตว์อะไรมาแปะก็ได้นะคะแล้วแต่จินตนาการเลยเดี๋ยวต่อไปนักเรียนมาดูขั้นตอนการทำนะคะว่าเราจะทำแบบไหนนะคะติดไปดูกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะเราก็เอาไม้ไอติมมาวางสิบสามอันนะคะประมาณสิบสามอันนะคะนักเรียนก็ ทากาวเลย ทากาวลงไปให้ไม้ไอติมมันติดกันเลยนะคะเด็กๆอันนี้ถ้าใครมีปืนกาวปืนกาวมันร้อนก็ให้พ่อแม่ช่วยได้นะคะเด็กๆ หรือกาวกาวตาช้างมันแน่มันติดมือแน่นก็ให้พ่อแม่ช่วยนะคะ ให้ผู้ใหญ่ช่วยได้ นักเรียนก็ทาให้ครบเลย ทาปืนกาวไปให้ทั่วเลยนะคะ อ่ะนักเรียนทากาวให้มันเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาวางแล้วนักเรียนก็เอา ไม้ติมเป็นสีๆมาตกแต่งตามสีเลย นะคะ แล้วก็นักเรียนก็ติดกาว นักเรียนเวลาทำนักเรียนก็เอาคนละสีนะคะ สลับกันไป ให้ครบทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ให้พ่อแม่ช่วยได้นะคะ อ่านักเรียนติดกาวให้ได้สี่มุมก่อนนะคะ พอสี่มุมแล้วนักเรียนก็เอา ไม้ไอติมสลับสีกัน นะคะ แบบคุณครูนี่นะคะ ค่อยๆทำนะคะ ถ้ารอกาวแห้งก่อนแล้วค่อยทำก็ได้นะคะนักเรียนค่อยๆทำไป ตกแต่งให้มันให้เต็มให้สูงมาถึง ถึงเกือบสุดไม้ไอติมนี้เลยนะคะนักเรียนลองทำกันดูนะคะ พอนักเรียนทำสุด ไม้ไอติมนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะอ่า ประมาณนี้อ่ะอย่างนี้แล้วเราก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ ที่นักเรียนเตรียมไว้หรือว่าจะเป็นรูปสัตว์ที่คุณครูบอกนะคะ ว่าไม่ฟิกว่าจะต้องเป็น จะเป็นดอกไม้อย่างเดียว ใครจะวาดรูปใส่กระดาษแล้วก็แปะก็ได้นะคะ ตกแต่งไปเลย ให้สวยงาม นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ กล่องอเนกประสงค์ กล่องอเนกประสงค์ที่ทำจากไม้ไอติมนะคะ เรียนก็สามารถที่จะเอาไปใส่ เป็นดิน ของใช้ดินสอปากกาแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า หรือว่าจะใส่ มาอ่าแบบนี้ก็ได้นะคะนักเรียน อุปกรณ์อะไรก็ได้อเนกประสงค์สามารถใส่ได้หมดเลย นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใครที่ทำเสร็จแล้ว รบกวนคุณครูถ่ายรูปมาให้ครูดูดูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะโครงโครงงานอันนี้ก็จบเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ